ประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันมันไปได้ด้วยกันไหมจากหลายๆข้อข้อกังวลคนไทยมีรัฐสวัสดิการแล้วจะไม่ทำงานขี้เกียจคนไทยเราประเทศไทยเรามีเงินน้อย ทำรัฐสวัสดิการไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยฮะอาจารย์ครับเชิญครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันรัฐธรรมนูญวันที่สิบธันวา นะครับก็ จริงๆผมคิดว่าโดย concept คุณศุภณัฐได้อธิบายไปทั้งหมดแล้วที่เกี่ยวข้องกับรัฐสวัสดิการประวัติศาสตร์ที่มันเคยเกิดขึ้นประวัติศาสตร์ที่มันเคยมีมา แต่สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องย้ำครับ ว่าเวลาที่เราพูดถึงแนวคิดรัฐสวัสดิการหรือว่าแนวคิดสังคมนิยม ทำไมคนไทยส่วนมากถึงรู้สึกเกลียดกลัวและรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอื่น สิ่งที่ผมอยากย้อนครับเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่า สถาบันกษัตริย์ กองทัพ รัฐบาลชนชั้นนายทุน ใช้เวลามากกว่าครึ่งศตวรรษ ในการใช้งบประมาณปีหนึ่งมากกว่าแสนล้านบาทในการโฆษณาว่าสังคมนิยมนี้คือปีศาจร้าย สังคมนิยมนี้คือผู้ร้ายของสังคมและความเหลื่อมล้ำในประเทศนี้เป็นสิ่งที่ปกติไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นถ้าเราเติบโตมาในสังคมที่เรามองว่าความเหลื่อมล้ำนี้เป็นสิ่งที่ปกติและมีการโฆษณาอย่างยาวนานของชนชั้นนำ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับที่เราจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่แปลกมากเมื่อเราอยู่ในสังคมที่เหลื่อมล้ำมากๆพอเราเจอความเสมอภาคเพียงนิดหน่อย ก็จะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดปกติ ผมย้อนไป ในบริบทต่างประเทศครับเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้น แต่เป็นทั่วทั้งโลกเลย ตื่นเต้นกับนายกรัฐมนตรีผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลก ที่สาธารณรัฐฟินแลนด์ ประเทศที่คนมีความสุขที่สุดเสมอภาคมากที่สุด แล้วก็มีเสรีภาพมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกทุกคนตื่นเต้นกับซานน่ามาริน อายุสามสิบสี่ปีเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุด ซานน่ามารินมาจากชนชั้นแรงงาน แม่เลี้ยงเดี่ยว และเป็นครอบครัว แอล จี บี ที คือแม่แต่งงานกับพ่อก็เลิกแล้วก็มาแต่งงานกับ ผู้หญิงด้วยกัน นะครับถ้าในบริบทไทยครับ แค่คุณเกิดมาในครอบครัวที่เป็นชนชั้นแรงงาน ชีวิตของคุณ ก็จะวนเวียน อยู่กับความยากจน ในนี้มีตัวแทนเครือข่ายแรงงานหลายท่านผมคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงว่าชีวิตของเราลำบากขนาดไหน จนอายุ สี่สิบห้าสิบ ปี ถ้าเติบโตในเติบโตในครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวโอกาสที่จะได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยน้อยมาก แต่สิ่งเหล่านี้ครับสำหรับคนฟินแลนด์คือสิ่งปกติมาก การที่ผู้หญิงจากชนชั้นแรงงานจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ สาเหตุง่ายๆครับ การที่ทำให้คนสามารถที่จะมีชีวิตโดยที่ไม่ถูกจำกัดด้วยชาติกำเนิดของตัวเอง ก็ด้วยเงื่อนไขการที่คุณเกิดมาคุณมีสวัสดิการพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ต้องกังวลอย่างที่คุณศุภณัฐว่าไม่ต้องกังวลว่าการเรียนหนังสือของคุณจะสามารถทำให้ คุณสามารถที่จะจบมาและสามารถทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่สามารถตอบแทนพ่อแม่ได้เท่าไหร่ ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพไม่ต้องกังวลเรื่องการอดออม ทีนี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีคนตั้งฉายาผมว่าเป็นผอ. fake news รัฐสวัสดิการนะครับคือชอบพูดว่ารัฐสวัสดิการจะเปลี่ยนโลกแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากตอบโต้นะครับ ประเด็นที่ชัดๆเลย เวลาที่เราบอกว่ารัฐสวัสดิการหรือสังคมนิยมเป็นเรื่องเพ้อฝัน เราเคยตั้งข้อสังเกตถึง fake news ในระบบทุนนิยมไหม ว่ามันโกหกหลอกลวงเราขนาดไหน เขาบอกให้เราขยันทำงาน เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดี คุณไหมตัวแทนแรงงานข้างล่างเนี่ยนะครับทำงานสัปดาห์หนึ่งกี่ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งหลายสิบชั่วโมง มีส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็โดนเลิกจ้าง โดนเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ทำให้ชีวิตของตัวเองยากลำบาก คนรุ่นใหม่ที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ พยายามที่จะเรียนพิเศษพยายามที่จะมีชีวิตที่ดีลงทุนกับการเรียนพิเศษจ่ายค่าเทอมมหาวิทยาลัยแพงอย่างมากมาย จบมาหมดไป สี่แสน ห้าแสน บาทเรียนมหาวิทยาลัยนะครับรวมค่ากินอยู่ค่าหอพัก และจบมาถ้าได้จ้างตามวุฒิปริญญาตรีก็ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน อันนี้ไม่ fake news ครับ หรือว่าอย่างพี่น้องที่ทำงาน พยายามที่จะเก็บเงินอดออมอะไรต่างๆจนอายุหกสิบปีไม่มีเงินออมอะไรเหลืออยู่เลยเพราะใช้เงินหมดไปกับชีวิตประจำวัน ไม่เคยได้ใช้ชีวิตอะไรเลยไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเลยแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไรกลับมา นี่คือข่าวเท็จอย่างมากของระบบทุนนิยมครับ ข่าวเท็จอย่างมากว่าเราสามารถมีชีวิตที่ดีได้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้อะไรเลยไม่ต้องเรียกร้อง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะวกกลับมาถึงนิยามที่อยากย้ำง่ายๆเวลาเราพูดถึงรัฐสวัสดิการนั่นคือเงินบาทแรกจนกระทั่งถึงบาทสุดท้ายของประเทศนี้ ต้องมาดูแลชีวิตของประชาชนก่อน ถ้าสามสิบบาทยังไม่ดี หลักประกันสุขภาพทั่วหน้ายังไม่ดีต้องเติมให้มันดีทุกวันนี้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าอยู่ที่ สามพัน บาทต่อหัวต่อคนต่อปี ที่อังกฤษ ประกันสุขภาพทั่วหน้า เก้าหมื่น บาทต่อหัวต่อคนต่อปี ข้าราชการไทยได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อหัวต่อคนต่อปี จากงานวิจัยยืนยันว่าถ้าเราเพิ่มงบประมาณหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจาก สามพัน บาทเป็น แปดพัน บาทต่อหัวต่อคนต่อปี ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน ล้านบาท จะทำให้คุณภาพการรักษาพยาบาลของคนไทยทุกคนเทียบเท่าข้าราชการ ตรงนี้คือเงื่อนไขใหญ่ เช่นเดียวกันครับ อย่างที่คุณศุภณัฐว่าเรากลัวสังคมนิยมเพราะอยู่ในสังคมที่มันมีความเหลื่อมล้ำมากๆ แต่เชื่อไหมครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมได้สัมผัสกับคนรุ่นใหม่ คนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี สังคมนิยมไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกสำหรับเขา ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติ ค้อนเคียวไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว และความเสมอภาคไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว ผมยืมคำพูดของอาจารย์ใจอึ้งภากรที่โค้ดคำพูดของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรว่าพวกอันธพาลฟาสซิสต์ในเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า เขากลัวอะไรบ้าง เขากลัวประชาธิปไตย เขากลัวความเสมอภาค และเขากลัวอำนาจของประชาชน นี่คือสิ่งที่เขาทำกันมาโดยตลอด แต่เมื่อสามวันที่ผ่านมาครับ รัฐสภาของประเทศอาร์เจนตินาผ่านกฎหมายหนึ่งที่สำคัญมากในช่วงวิกฤตโควิด นั่นคือภาษีกลุ่มคนมั่งคั่ง เวลาเราพูดถึงภาษี ชนชั้นกลางในประเทศไทยมักจะตื่นเต้นตกใจแล้วก็กลัว แต่ในกรณีศึกษาของอาร์เจนตินาครับ เขาบอกว่าเขาจะเก็บภาษีกลุ่มคนมั่งคั่งจากทรัพย์สินของเขา ไม่ว่าคุณจะเคยเสียภาษีตัวไหนมาก่อนนะ ถ้าสิ้นปีคุณมีทรัพย์สินในประเทศนี้ รวมถึงทรัพย์สินที่คุณถือครองอยู่ในต่างประเทศ เกิน แปดสิบ ล้านบาท นี่กรณีอาร์เจนตินานะครับ คุณต้องเสียภาษี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พวกเราลองทายซิว่ามีคนอาร์เจนตินาที่เข้าข่ายในการเสียภาษีนี้กี่คน เราเข้าใจว่าจะเยอะใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน คน จากทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านคน หนึ่งหมื่นสองพัน จาก สี่สิบห้า ล้าน สิ่งที่ผมอยากบอกครับก็คือมีไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เราไม่ได้พูดถึงคน ห้าแสน หกแสน หรือ ห้าล้าน สิบล้านคนเลยนะครับ เก็บภาษี หนึ่งหมื่นสองพัน คน อาร์เจนตินาจะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อเอามาใช้ในการจัดสวัสดิการและทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาและก็ผู้ป่วย ทำ earmark tax ไว้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไม่ได้น่ากลัวครับ ประเทศไทยคนที่มี asset หรือว่าทรัพย์สินเกิน สามสิบสาม ล้านบาท มีเพียงแค่ หกหมื่น คนทั้งประเทศ เราจะรู้สึกว่าใกล้ชิดเขาเวลาเราดู YouTube ดูชีวิตของพวกเขา แต่จริงๆแล้วพวกเราอยู่กันคนละโลกครับ คนพวกนี้เสวยสุขบนชีวิตบนเงื่อนไขของพวกเรา ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากย้ำสุดท้ายในรอบนี้ครับก็คือ เวลาเราพูดถึงรัฐสวัสดิการ มันไม่ใช่เรื่องการกดเครื่องคิดเลขว่าเอาเงินมาจากไหน พี่ๆที่อยู่สหภาพแรงงานคงทราบดี เวลาเราเจรจากับนายจ้าง มันจะเอาเครื่องคิดเลขมากดใช่ไหมเราบอกว่าอ่าข้อเสนอที่คุณเรียกร้องมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทควายที่ไหนจะให้ อ่าอันนี้ผมจำได้เมื่อประมาณปีห้าหนึ่งใช่ไหมครับเจรจาอยู่กับ เป็นสหภาพสิ่งทอแห่งหนึ่งควายที่ไหนจะให้ ร้อยล้านสองร้อยล้านบาทแต่สิ่งที่สหภาพแรงงานยืนยันก็คือ มูลค่าที่เราทำให้แก่โรงงานนี้มันเท่าไหร่ เสื้อตัวหนึ่งคุณจ้างเราเท่านี้แต่มูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เช่นเดียวกันครับมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าคุณเสียภาษีเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเจ้าสัวเสียภาษีเยอะแล้วเขาจะอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศนี้มากกว่าเรา แต่ต้องตั้งคำถามว่ามูลค่าหยาดเหงื่อและน้ำตาที่เราใช้กับประเทศนี้มันเท่าไหร่และนี่คือสิ่งที่เราควรจะได้กลับมา เอาวิธีการคิดเรื่องความเท่าเทียมกันกลับมาเอาวิธีการคิด ที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างรัฐสวัสดิการเช่น รับผิดชอบตัวเองแข่งขันอ่อนแอก็แพ้ไป ทุนนิยมน่ารักทำให้ทุนนิยมเราสามารถที่จะสามารถปกป้องดูแลทุกคนได้ ผมบอกเลยครับถ้าเรายังเห็นว่าทุนนิยมน่ารักมันง่ายมากเลย มันเกิดขึ้นเพราะว่า เราได้เศษเนื้อแล้วเราเข้าใจว่ามันเป็นสเต็ก นะครับเอาวิธีการคิดเรื่องสงเคราะห์ออกไป การมองว่าสวัสดิการเป็นเรื่องของคนจนเท่านั้นเพราะทรัพยากรของประเทศนี้มากพอที่จะดูแลเราทุกคน นี่คือเป็นหัวใจใหญ่แล้วก็เอาวิธีการคิดที่สำคัญที่สุดก็คือรัฐสวัสดิการคือน้ำอากาศอาหารของประชาชน ทุกคนสามารถพูดได้ไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่หมอไม่ใช่วิศวกรก็พูดเรื่องนี้ได้เป็นสิ่งสามัญปกติของทุกคนครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ จากคำถามนี้อาจารย์ผมมีก่อนจะข้ามไปคำถามหนึ่งผมมีคำถามในคำถามเดิมว่า เอ่อแล้วประเทศไทยเราครับ คือหลายคนบอกว่าจะเป็นรัฐสวัสดิการเราต้องเป็นประเทศที่รวยมากๆต้องมีทรัพยากรเหลือแต่คราวนี้ประเทศไทยเราเรามันยังไม่ถึงจุดนั้นเราจะตอบคำถามนี้ยังไงเราเราพอเราไม่มีเงินมากพอเราก็ต้องแบบสังคมสงเคราะห์ไปก่อนต้องสงเคราะห์ต้องระบบคัดเลือกคนต้องสัมภาษณ์เพื่อได้ทุนเรียนอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์ เราไม่พร้อมที่จะทำจะจะตอบคำถามนี้ยังไงครับ
ประเด็นแรกนะครับพวกประเทศรัฐสวัสดิการทั่วโลกนั้นตอนนี้เขาก้าวเข้าสู่การดูแลผู้คนอย่างเสมอภาค ก็มาจากการที่เป็นประเทศยากจน ไม่ได้มาจากการกดเครื่องคิดเลขแล้วก็คลานเข่าเข้าไปหานายทุนแล้วบอกว่าช่วยเมตตาเวทนาหน่อย สวีเดนก็เป็นประเทศยากจนมาก่อนฟินแลนด์ก็เป็นเดนมาร์กก็เป็นเป็นประเทศยากจนมาก่อน ทีนี้สำหรับประเทศไทยนั้น มันมีหน่วยงานหนึ่งผมยกตัวอย่าง เลยคือเป็นหน่วยงานด้านด้านการศึกษาเนี่ยที่มีหน้าที่ในการสงเคราะห์ให้แก่คนจน นะครับแต่งบประมาณในการสงเคราะห์ของเขาเนี่ยเขาจ้างนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเงินเดือน หกหมื่น เจ็ดหมื่น เพื่อมาพิสูจน์ว่าไอ้คนนี้จนเท่าไหร่เพื่อที่ว่าจะให้เงินช่วยเหลือเด็กปีละ สามพัน บาท อันนี้แหละคือวิธีการคิดที่มันผิดพลาด ผมบอกตัวเลขตรงนี้จริงๆผมไม่ค่อยชอบพูดเรื่องตัวเลขนะครับแต่ว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีประเทศไทย สามจุดสอง ล้านล้านบาทสร้างรัฐสวัสดิการใช้งบประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณตัดงบกลาโหม ครึ่งหนึ่งคนก็เรียนมหาวิทยาลัยได้ฟรีกันทั้งประเทศละ คุณ ตัดงบมหาดไทยครึ่งหนึ่ง คุณก็สามารถเพิ่มหมอ เพิ่มพยาบาลเพิ่มนักเทคนิคการแพทย์ได้อีกเท่าตัวหนึ่งละ เพราะฉะนั้นจริงๆมันคือ mindset สำคัญครับว่าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คนควรได้ไหม นะครับการกดเครื่องคิดเลขคือวาทกรรมใหญ่ที่ชนชั้นนายทุนและชนชั้นนำจะพยายามบอกว่ารัฐสวัสดิการเป็นไปไม่ได้ นะครับ